ฮัลโหลฮัลโหล ใครๆก็เห็นซีรีส์ใหม่แล้วเนาะ อย่างเนี้ย แพงไหมเหรอ พวกปืนนี้ก็ราคาปกติเนี่ยแหละ ไม่มีอะไรมาก แต่ของตรงช่องเนี่ยเซ item เนี่ย M4 กับหน้ากากแดง M4 แดง แม่งโคตรแพงเลยมองตรง อาจจะเหมือนจะไม่แพงแต่มันแพงไอ้พวกเซตเนี่ย เซตเคแท็กเซตอาร์เซตคิดเนี่ย เซตคิดได้เลยเนี่ย15 วัน ได้ เลือดได้เลือดได้เลือด15 วันกับ คิดแดง มันติงตองเลยเปล่า ก็สไนนี่ก็เคแท็กนี่ก็ได้กับมิดุ ไม่ดีอ่ะเฉยๆอ่ะ อาร์คเหรอ ไม่รู้ได้หัวกระสุนอะไรมองไม่ชัดเลย น่าจะ damage แหละ ประมาณนั้น15 วันเหมือนกันแต่ก่อน มันจะเป็นปืนคู่หน้ากากราคา1,200เนาะ อันเนี้ยขาดแค่15 บาทกูก็ได้แล้วอ่ะหน้ากากแต่ทำไมไม่เอามันลงเนี่ย อันนี้ก็ยังเป็นกล่องเดิมครับผม กล่องใหม่เนี่ย ยิ่งทำยิ่งสาระเริ่มลดลงเรื่อยๆทำใจ เรื่องอื่นก็ไม่มีอะไรมากก็มีประมาณนี้แหละ มีก็แฟงเบดก็ลด speed ลงอ่ะก็ดีดีดี อย่างนี้ summer ก็มา ก็ประมาณนั้นแหละแต่ K-Tag แต่สไนใหม่เนี่ย AS 510เนี่ย50เนี่ยAS 50นี่ก็ไหนว่ามันจะเอาตัวเขาเรียกตัว standard ของมันเนี่ยตัวเดิมๆเนี่ยมาลง แต่ทำไมมันเป็นตัว cat อีกแล้วเนี่ยโคตรแพงสไนขี้เกียจอะไรไม่รู้ นี่ก็ไม่ได้แรง ไม่แรงเท่าโอ้โห เวอร์อ่ะ130 บาทต่อเดือนนะครับผม อันนี้สไนนี่น่าจะแรงกว่าเยอะ100 เดียวก็อีก5 บาท105 บาทนะตีไปเดือนนึงนะ อันนี้130 บาท ก็แล้วแต่พิจารณานะครับนี่ก็กระสุนเยอะด้วยก็ถามว่ามีประสิทธิภาพไหมก็ดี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  แล้วมันเป็นประเภทปืนทองไม่รู้ว่ามันจะบวก point บวก cat อะไรกันตามสถานภาพหรือเปล่าเนาะ เหมาะใช้เหมาะสำหรับพวกนักวิ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจแล้วแต่เขา เราก็ได้แค่ประมาณนี้แหละ บอกได้แค่นี้เรื่องราวในการซื้อปืนในการใช้ไอเทมต่างๆก็ตัวนี้ก็เรื่องสนไนก็ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วไม่ได้ไปเล่นสายนั้นนี่ ไม่มีอะไรมากครับ แค่นี้แหละ เนาะเรื่องโหมดสไนเนาะ มีแค่นี้7 วันก็ พอแค่นี้ก็โอเคละ โอเคผมเดี๋ยวฝากไว้แค่นี้แหละก็ไอเทมยิ่งลงยิ่งกากครับผมตอนนี้ ยิ่งลงยิ่งกากยิ่งเติมเงินยิ่งเปลือง ตังค์แม่งยังไม่มีจะเติมแล้วเนี่ยเล่นตัว110เนี่ย โอเคครับผมอนาถาฝากไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับ